ใน episode ที่แล้วนะครับเราก็ได้เดินเที่ยวเดินช็อปกันอย่างจุใจใน Huis ten Bosch กันไปแล้ว แต่วันเดียวนั้นก็คงไม่พอนะครับสำหรับที่นี่ ใน episode นี้มาดูบรรยากาศยามเช้าของ Huis ten Bosch กันนะครับ
ผมตื่นมาแล้วก็สดชื่นนะครับใน Forest Villa ที่เราพักอยู่นะฮะ แล้วก็เช้านี้ครับผมจะพาคุณมาทานอาหารที่ร้านนี้นะครับผมนี่ Trotiner นะครับผมร้านนี้ก็มีเสิร์ฟอาหารเช้าแบบบุฟเฟ่ต์นะครับอาหารกลางวันแล้วก็อาหารเย็นด้วย แต่ที่สำคัญครับที่นี่อาหารทั้งหมดนะครับเป็นอาหารออร์แกนิก ผักปลูกเองนะครับผมแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยปลอดสารพิษด้วย เรามาชมเมนูกันดีกว่าว่าในร้านบุฟเฟ่ต์มีอะไรบ้างครับ เริ่มกินแล้วนะครับ วันนี้มานอนที่ Forest Villa ที่ Huis ten Bosch เนี่ยต้องทานอาหารออร์แกนิก แล้วก็เป็นอาหารสไตล์ยุโรปด้วย เอาละครับ บรรยากาศแบบนี้ทานอาหารอย่างนี้รับรองมีความสุขอยู่แล้วครับ
หลังจากทานอาหารเช้ากันแล้วนะครับ เราก็ออกมารับอากาศสดชื่นกัน เดินในสวนทิวลิปขนาดใหญ่ พร้อมกับวิวกังหันลมแบบนี้ มันช่างได้บรรยากาศเหมือนไปเที่ยวยุโรปจริงๆครับ
หลังจากที่เราเที่ยว Huis ten Bosch กันอย่างจุใจแล้วนะครับ จากนี้ไปผมจะพาคุณนั่งรถไฟ JR เข้าไปในเมืองซาเซโบกัน ไปเลย แล้วก็เดินมาจาก Huis ten Bosch นะครับประมาณ 10 นาทีก็จะมาเจอ Huis ten Bosch Station ที่นี่นะครับที่จะนั่งรถ JR ไป พอเข้ามาในสถานีนะครับเราก็ต้องซื้อตั๋วไปซาเซโบะก่อน ซึ่งตรงนี้จะมีตารางบอกนะครับว่าไปไหนราคาเท่าไหร่ ซาเซโบะ280 เยนครับ เราก็กดภาษาอังกฤษมีนะครับกดภาษาอังกฤษก่อนปุ๊บ ครับเราอยู่ในรถไฟนะครับกำลังจะมุ่งหน้าไปที่ซาเซโบะ City Center เพื่อจะไปทานซาเซโบะแฮมเบอร์เกอร์กัน ร้านนี้ขึ้นชื่อมากครับชื่อว่าร้านฮิคาริ ถึงสถานีซาเซโบะนะครับก็ต้องมาที่ Information นะครับเพราะที่นี่เนี่ยจะมีข้อมูลเกี่ยวกับการท่องเที่ยวของที่นี่หมดเลยนะครับที่สำคัญพนักงานที่นี่สื่อสารภาษาอังกฤษได้ด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าว่าที่นี่มีอะไรน่ากินน่าดูบ้าง ที่นี่นะครับขึ้นชื่อมากๆเลยนะครับเรื่องของแฮมเบอร์เกอร์แต่เขาเรียกว่าซาเซโบะเบอร์เกอร์นะครับที่นี่นะฮะและนี่คือแผนที่ลายแทงตามล่าหาซาเซโบะเบอร์เกอร์ที่อร่อยที่สุดในเมืองนี้ นี่ข้างหลังก็เป็นลายแทงเลยนะครับนี่อยู่ตรงไหนยังไงและด้านนี้คือ ร้านต่างๆแต่เราจะไปร้านนี้ครับร้านชื่อว่าฮิการินะครับผมนี่อยู่ที่เบอร์ 9 เดี๋ยวเราไปกัน จากสถานีมานะครับแล้วข้ามถนนนะครับก็จะเจอท่าเรือนะครับแล้วจะมีนี่เลยโกบังไกครับเป็น shopping arcade ที่สร้างใหม่นะครับแล้วก็สวยงามมากของขายมากมายเลย ก่อนจะไปทานอะไรก็ขอเดินดูก่อนแล้วกัน เอาละครับเรามาถึงแล้วครับผมตามลายแทงนี้เลยนะครับผมร้านนี้นะครับชื่อว่าฮิการิครับผมเขาบอกว่าขึ้นชื่อที่สุดและดังที่สุดในนี้เลยนะครับผมอยู่ในที่ช้อปปิ้งโกบังไกนั่นเอง นี่เลยมาแล้วนะครับ Special Burger นะครับของร้านนี้ครับผม ฮิการิครับ มีอะไรบ้างในนี้ก็มีเบอร์เกอร์นะครับ เนื้อบดนะครับ มีไข่ มีชีสหนาๆอย่างนี้เลย มีเบคอนด้วย แล้วก็มีผักสด แล้วก็มายองเนสครับ ขนมปัง เอาละครับ กินแล้วนะครับ ที่ที่เราจะไปเที่ยวต่อไปนี้ก็คือไซไกเพอร์ซีรีสอร์ทนะครับ การเดินทางไม่ยากครับ ออกมาจากหน้าสถานีซาเซโบะก็จะมีป้ายรถเมล์ครับ มาที่ป้ายที่ 1 นี่นะครับผมไปที่ นี่เลยครับ terminal สุดท้ายเลยนะครับ ก็คือป้ายสุดท้ายนั่นเองเพอร์ซีรีสอร์ท terminal นะครับ ถึงแล้วนะครับที่นี่ก็คือไซไกเพอร์ซีรีสอร์ทนะครับที่นี่ไม่ได้มีแค่อควาเรียมอย่างเดียว มีท่าเรือด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะขึ้นเรือไปชมเกาะคิวจูคิวจริงๆแล้วคิวจูคิวแปลว่า 99 เกาะนะครับ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ย ชาวบ้านเขาค้นพบแค่ 99 เกาะ แต่เดี๋ยวนี้ครับค้นพบหมดแล้ว 208 เกาะด้วยกันครับ ก่อนที่เราจะไปชมเกาะนะครับ เราเข้ามานี่ก่อนเลยครับผมอูมิคิระนะครับอควาเรียมที่นี่น่ารักยังไง ตามผมไปชมเลยครับ
ที่ไซไกเพอร์ซีรีสอร์ทนะครับเป็นอควาเรียมที่ใหญ่พอสมควรเลยทีเดียวครับ แถมยังมีกิจกรรมให้เล่นสนุกๆหลายอย่างอีกด้วย กิจกรรมที่พิเศษสุดนั่นก็คือการแกะไข่มุกด้วยตัวเองครับ และที่พลาดไม่ได้นะครับ นั่นก็คือการโชว์น่ารักน่ารักจากเหล่าแก๊งปลาโลมาครับ หลังจากเดินชมในอควาเรียมกันแล้วนะครับ เราก็ไปที่ท่าเรือด้านข้าง เพื่อล่องเรือไปชมบรรดาเกาะคิวชูคิวกันครับ
อควาเรียมนะครับเราก็นั่งรถบัสสายเดิมเลยนะครับ ผมมาลงที่นี่ครับซันพลาซ่านะครับ ที่นี่คือ shopping arcade ในเมืองซาเซโบะที่ยาวที่สุดแห่งหนึ่งเลยนะครับ เราไปช้อปปิ้งกันดีกว่า ถึงเวลาแล้วเขาบอกว่าของเยอะมาก ที่ซันพลาซ่านี้มีอาหารขึ้นชื่อที่ผมคงจะพลาดชิมไม่ได้ครับ นั่นก็คือแซนด์วิชของร้าน La Vie en Rose เป็นแซนด์วิชที่อยู่คู่เมืองซาเซโบะมายาวนาน และด้วยรสชาติที่หอมหวานฉ่ำนั้นทำให้ชาวซาเซโบะต่างยกให้เป็นแซนด์วิชคู่เมืองเลยทีเดียวครับ และแล้วผมก็เข้ามาอยู่ในร้านไอซันเตนะครับนะร้านนี้อย่างที่บอกเมนูใหญ่โตมโหฬารตรงนี้นะครับ ทุกโต๊ะเห็นชัดเจนเลย แต่วันนี้ผมจะมาสั่งด้านล่างนะครับ เพราะว่ามันเป็นเมนูแบบ all you can eat หรือกินได้ไม่อั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเนื้อนะครับ เนื้อเนี่ย spare rib อะไรหมูไก่นะครับ มีหลายอย่างหัวจงหัวใจตับ แต่ที่พิเศษกว่านั้นครับ มีเนื้อนางาซากินะครับ ซึ่งพิเศษมากๆเลยนะครับ ราคา 3,300 เยนบวก tax เป็น 3,500 เยนนะครับ แล้ววันนี้นะครับพิเศษกว่านั้น เราจะมีนี่เมนูเลมอนสเต็กนะครับ ซึ่งเมนูที่มีชื่อเสียงของเมืองซาเซโบะ เขาก็เอาเนื้อมาหมักกับเลมอนนะครับ แล้วก็ออกมารสชาติก็นุ่มลิ้นทีเดียวเลย เอาละครับ น่าทานอย่างนี้สงสัยจะรอไม่ไหวแล้วนะครับ ผมจะสั่งแล้วนะครับ โอ้โห อิ่มมากๆนะครับผม มันอธิบายไม่ได้นะครับ ด้วย รสชาติที่เราได้ทานเข้าไปนะครับความนิ่มของมันนะครับ บอกเลยว่าเนื้อนางาซากิเป็นเนื้อที่อร่อยที่สุดอันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับที่นี่ทานได้ไม่อั้นเลยฮะ ผมทานมาเยอะขนาดนี้ต้องไปเดินย่อยก่อนแล้วกันนะครับ
ในเวลานี้ที่มีเธอ